มีโอกาสไหมครับที่วงการบันเทิงเราจะได้เห็นพี่ทิมอยู่ใน หนัง หรือซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่มีโอกาสไหมครับ
มีครับถ่ายอยู่ครับ
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ยพี่
จริงจริง
แสดงเลย
ไม่ใช่แสดงเป็นตัวตนไม่ใช่แสดงเป็นตัวตนเลยก็คือเป็น documentary มากกว่า
อ๋อ
เป็น
อ๋อเนี่ยโอเค
documentary
documentary มากกว่า
และถ้าเป็นการแสดง
อ่ะถ้าสมมติมีคนมาชวนพี่ทิมครับ แสดงหนังให้ผมได้ไหมครับ
ก็มีคนมาชวนแต่ว่าคงไม่ไหวมั้งเล่นเล่นไม่น่าไหว
และถ้า เล่นกับคนคนนั้นล่ะ
รายการรายการคุณนี่ Radio Head มากเลย
จะเอาให้ได้ครับผมอะ
ตอน ไอตอนที่เชื่อไหมไอตอนที่เขาถามไอคำถามซีเรียสซีเรียสนี่ในหน้านี่มีแต่หน้าเขาเลยอยู่อยู่ในหัว
กินน้ำกินน้ำ
ทำตัวไม่ถูก เฮ้ยแต่ไม่ไม่เอาไม่เอาถ้าพูดถึงไม่เอาไม่เอาการแสดงหน่อยพี่ลองดูไหม
ไม่น่าจะไหวแต่ถ้าเกิดเป็นตัวของตัวเองน่าจะได้มากกว่า
อ่าโอเค
อืม
คงมีโอกาสได้เห็นเร็วๆนี้ใช่อะไรอย่างนี้
ภาพเป็นการพูดถึงอ้าวเดี๋ยวได้เห็นแน่นอน
ครับครับน่าจะมีเร็วๆนี้
อ่าโอเคครับ อืม
แล้วตอนนี้พวกเขาแปดเก้าขวบเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าโรแมนต์คืออะไรหรือความรักคืออะไรอะไรเงี้ยเขาก็หวงจัดอะ
คืออะไรความรักคืออะไร
อยากรู้สเปค
นี่
เข้าเลยสเปคพี่ทีมเป็นแบบไหนครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแบบตายตัวขนาดนั้นแล้วนะผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นรูปร่างหน้าตาแล้วมันกลายเป็นว่าคุยกันแล้ว chemical เคมีมันตรงกัน
อืม
ซึ่งก็ไม่ไม่ได้เจอคนที่ตรงสเปคมานานมากแล้ว
ยังยัง ก่อนที่จะมาคุยวันนี้ครับผมได้ทำการ research เห็นว่าพี่มีการ follow เพื่อนผมคนหนึ่งเหมือนกัน
โอ้ชื่อโอ้ชื่อแล้ว อ้าวชื่อ
คือผมอะเข้าไปนั่งดูแล้วผมก็เออพี่ฟอร์มันอยู่ด้วยผมไม่พูดแต่ผมจะเปิด
อ่า
เปิดให้พี่ดูคนเดียวใช่ป่ะ ไม่รู้จักเลยวะ
เอ้าสงสัยมือลั่น
เออไม่ไม่ควรเลย
อยู่แล้ว
เอ้แต่คุณทำให้ผมรู้สึกนะเออจริงๆมันมีคนที่
ทำให้เรา
ทำให้ผมเขินอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
เพราะแต่เมื่อกี้ในหัวชื่อขึ้นมาถ้าเกิดเขาเปิดมาแล้วเกิดมันใช่ขึ้นมากูจะทำหน้ายังไงดีวะ คิดอยู่เหมือนกัน แต่จบแล้วก็คือไม่มีแล้ว
เออ ใครใครได้ไหม
ไม่บอก
อันนี้ผมขอ
แล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่เอ้ยแต่พอคุณทำอย่างนั้นแล้วผมก็เฮ้ยมันมี
ขออ้อมไปขออ้อมไปดูแล้วพี่เปิดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เป็นนักแสดงที่เราดูเขาแสดงแล้วเราชอบแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีมากกว่าแค่
ชื่นชอบ
แค่รูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่เคยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะจริงๆนะพี่พีมันก็แค่แค่แบบผู้ชายชอบนักแสดงคนหนึ่งแค่นั้นเองมันไม่ได้มีแบบความว่าต้องการ
เออถูกต้องครับพี่ เขาเป็นสาย
แต่ไม่ผิดไม่
ไม่มีต้องการที่จะเป็น
entertainment
relationship ด้วยกันหรืออะไรอย่างนั้นสักหน่อย
แต่ผิดอย่างเดียวเลย พี่บอกผมผมอยากรู้
แม่
ผมบอกคุณคนเดียวเลย
เฮ้ย ผมยังไม่บอกใคร
ทำไมคุณได้สิทธิ์นั้น
อย่าให้เรื่องไปถึงหูลูกผมเป็นบอก
เดี๋ยวตัดเมื่อกี้ออกพี่จิมไม่เคยชอบใครครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า